สวัสดีค่ะ วันนี้มุมเกษตรจะพาเพื่อนๆทุกคนมาดู วิธีการกราฟตอเปอเรสเกียนะคะ อันดับแรกเลยเราจะไปเลือกกิ่งที่แปลงก่อนนะคะ เมื่อเรามาถึงแปลงตอเปอเรสเกียนะคะ เราควรที่จะเลือกกิ่งที่แข็งแรงนะคะ อวบนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นเราก็ตัดเขาไปชำนะคะ หลังจากที่มีรากเราถึงจะสามารถกราฟได้นะคะ แต่วันนี้นะคะ มุมเกษตรจะมีเป็นต้นที่ชำไว้นะคะ ถึงแม้ว่าเขาจะไม่สมบูรณ์เท่าไหร่ แต่ว่าสามารถที่จะเอามาทำเป็นตัวอย่างให้เพื่อนๆดูได้เนาะสำหรับวิธีการกราฟนะคะ วิธีการกราฟก็ง่ายๆเลยนะคะ เราจะใช้เป็นใบมีดโกนนะคะ หรือว่าจะใช้เป็นคัตเตอร์อะไรก็ได้นะคะ แต่ว่าใบมีดโกนเนี่ยคือเขาจะดีตรงที่ เขาคมมากนะคะ เฉือนทีเดียวนะคะ อันดับแรกเลยนะคะ เราเตรียมต่อนะคะ เตรียมเสร็จแล้วเราก็มาดูเป็นเมล็ดนะคะ เป็นไม้เมล็ดที่ หรือว่าเป็นหน่อนะคะก็ได้นะคะ ที่เราจะใช้ในการกราฟครั้งนี้นะคะ อย่างวันนี้เนี่ยมุมเกษตรจะใช้เป็น อิชินอมนะคะ เป็นไม้เมล็ดอิชินอมนะคะ เลือกหน่อที่เล็กที่สุดนะคะ ในการกราฟตอเปเรสเกียเนี่ย เราสามารถใช้เป็นหน่อหรือว่าเป็นเมล็ดก็ได้นะคะ เมล็ดตั้งแต่ 1 มิลขึ้นไปก็สามารถกราฟได้แล้วนะคะ ประมาณ 2 อาทิตย์นะคะ ก็คือเราเพาะ 2 อาทิตย์เราก็สามารถที่จะนำขึ้นตอกราฟได้แล้วนะคะ วันนี้มุมเกษตรจะใช้เป็นตัวนี้นะคะ เป็นหัวนี้นะ หัวเล็กๆนี้นะคะ เราจะทำการ ริดใบเขาออกก่อนนะคะ เฉือนใบเขาออกก่อนนะคะ เพื่อที่เวลาเราคลุมถุงเนี่ยจะได้ง่ายๆนะคะ เพื่อนๆพยายามเลี้ยงตอให้อวบอ้วนนะ ถ้าอวบอ้วนเนี่ยคือเขาจะติดง่ายนะคะ แต่ของมุมเกษตรกลุ่ม ชุดที่ชำนี้คือชุด ที่ชำไว้นานแล้วนะคะ แล้วก็ เขาจะไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่นะคะ สามารถใช้ได้เหมือนกันนะคะ แต่ว่าเปอร์เซ็นต์การติดก็จะ ลดลงแล้วก็แค่ต้นเขาไม่สวยแค่นั้นเองนะคะ จากนั้นเราก็เฉือนนะคะ ถ้าเป็น <coughs> ขอโทษนะ ถ้าเป็นหัวไม้ ถ้าเป็นต้นที่สมบูรณ์มากๆ เราก็ควรที่จะเฉือนลงมานิดนึงนะคะ ประมาณ ครึ่งนิ้วถึงนิ้วหนึ่งนะคะ แต่ของมุมเกษตรต้นนี้ก็คือเขาจะค่อนข้างที่จะ เขาเรียกว่าแคระแกรนนิดนึงนะคะ ยอดเขาจะไม่ค่อยอ่อนเท่าไหร่ มุมเกษตรก็จะเฉือนข้างบนนี้เลยนะคะ พยายามเฉือนแค่ครั้งเดียวนะคะ ให้เขาเรียบๆนะคะ จากนั้นเราก็มาบี้นะคะ เรามาบี้น้ำจาก น้ำเลี้ยงจากใบเนี่ย ไปถูๆบนแผลนะคะ ที่ บนหน้านะคะ ที่เราปาดไว้นะคะ เพื่อที่เขาจะได้มีน้ำเลี้ยงเยอะๆนะคะ วิธีนี้เนี่ยจะทำให้ เขาติดง่ายนะคะ เขาติดง่ายกว่า เห็นเป็นเมือกๆแบบนี้ไหม เวลาเราทาลงไปเขาจะเป็นเมือกๆนะคะ เราจะใช้วิธีการบี้ๆนะคะ แล้วเขาจะเป็นเมือกๆนะคะ เราเอาไปทานะคะ ทาไว้เลยนะคะ จากนั้นเราก็มาเลือก หน่อหรือว่าเลือก เป็นไม้เมล็ดนะคะ ที่เราจะเอาไปกราฟนะคะ พยายามเบามือเนาะ ยิ่งถ้าเป็นหน่อที่หรือว่าเป็นไม้เมล็ดที่อายุอย่างน้อยๆเนี่ยเขาจะไม่ค่อยแข็งแรง เขาจะยังไงอ่ะ เขาจะอ่อนมากนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาจับอะไรก็ต้องระวังนะคะ แต่ว่า ต้นนี้เนี่ยคือเขาก็อายุประมาณหนึ่งแล้วนะคะ เคลียร์เศษนี้ออกให้หมดก่อนนะคะ จากนั้นเราก็มาเฉือนนะคะ เฉือน ปาด หัวไม้นะคะ แบบนี้เสร็จแล้วเราก็ไปวางนะคะ วางให้ท่อน้ำเลี้ยงตรงกันนะคะ อย่าง ต้นนี้เนี่ยคือเขาค่อนข้างที่จะ ใหญ่แล้วนะคะ เราก็สามารถที่จะวางไว้แบบนี้ได้เลยนะ แต่ในกรณีที่ หัวไม้เล็กนะคะ เราต้อง วางเพื่อที่จะเอียงไปทางด้านใดด้านหนึ่งนะคะ เพื่อที่จะให้ท่อน้ำเลี้ยงของเขาตรงกันนะ ท่อน้ำเลี้ยงของตอเปเรสเกียจะเป็นจุด เดี๋ยวขอเอาลงนิดนึงนะคะ ของตอเปเรสเกียนะคะ จะเป็นจุดสีเขียวๆนะคะ จะเป็นจุดสีเขียวๆรอบนอกนี้นะคะ ที่เป็นเขียวเข้มๆนะคะ ตรงนี้จะเป็นในส่วนของท่อน้ำเลี้ยงของเขาเนาะ เห็นจุดเขียวเข้มนี้ไหม จุดเขียวเข้มพวกนี้นะคะ จะเป็นท่อน้ำเลี้ยงของเขานะคะ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราวางหัวไม้นะคะ เราควรที่จะวาง ให้ตรงท่อน้ำเลี้ยงนะคะ ในกรณีที่หัวไม้ของเราเล็กกว่าตอนะคะ เราควรที่จะวางให้เฉียงให้ เขาเรียกว่า ค่อนไปด้านใดด้านหนึ่งนะคะ ของตอนะคะ เพื่อที่จะให้เขา ตรงท่อน้ำเลี้ยงตรงกันนะคะ จะถูๆนิดนึงก็ได้นะ เพื่อให้เขามีท่อน้ำเลี้ยงออกมานะ เขาเรียกมีน้ำเลี้ยงนะคะ หรือว่าถ้าในกรณีที่เราบี้ใบลงไปแล้วเราก็ไม่จำเป็นนะคะ เพราะว่าเวลาที่น้ำเลี้ยงของเขาแห้งไปเนี่ย หัวไม้กับตอเขาก็จะดูดเข้าหากันนะคะ เขาก็จะประกบสนิทกันนะคะ ตูดเนี่ยเราจะกราฟก็ได้นะ บางทีก็กราฟติดนะคะ แต่มุมเกษตรจะไม่กราฟแล้วกันนะคะ ถ้ากราฟเราก็เฉือนให้ยาวกว่านี้นิดนึงนะคะ แล้วก็เพื่อนๆสามารถที่จะเอาเขาไปวางไว้ ในร่มได้เลยนะคะ หรือในกรณีที่เพื่อนๆจะเอาไปวางไว้ในภาชนะที่มีฝาปิดนะคะ ก็ไม่จำเป็นต้องคลุมถุงนะคะ แต่ว่ามุมเกษตรเนี่ยจะเอาเขาวางไว้ในโรงเรือนธรรมดานะคะ ก็ต้องคลุมถุงด้วยนะคะ เราจะใช้เป็นถุงซิปนะคะ ในการคลุมนะคะ ถุงใหม่ถุงเก่าก็ได้นะ แล้วก็ครอบเขาไว้นะคะ ไว้แบบนี้นะคะ เพื่อที่ เวลาที่หัวไม้เขาคายน้ำอะไรอย่างเงี้ย เขาก็จะได้ไม่ฟีบไม่เหี่ยวไปนะคะ หลังจากที่เรากราฟไปแล้วเนี่ย พอสักพักหนึ่งนะคะ ถ้าเกิดว่าไม่ติดนะคะ หัวไม้ก็จะฝ่อไปนะคะ อย่างของมุมเกษตรเนี่ยฝ่อไปหลายหัวนะคะ เห็นต้นนี้ไหมคะ ต้นนี้ก็คือเขาฝ่อไปนะคะ เราก็เขี่ยเขาทิ้งไปเลย เขาฝ่อ ในกรณีที่เขาไม่ติดก็คือผ่านไปสักพักเนี่ยเขาก็จะเหี่ยว แล้วก็เขาก็จะแห้งไปเลยนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเขาติดเนี่ย พอผ่านไปสักพักนะคะ ยอดของเขาก็จะเดินนะคะ เห็นแบบนี้ไหมคะ ยอดของเขาก็จะเดินแบบนี้นะ ถ้าติดเนี่ยยอดของเขาก็จะเดินนะคะ หนามของเขาก็จะใหญ่ขึ้นแบบนี้นะคะ โตขึ้นแบบนี้ แบบนี้คือติดแล้วนะคะ แล้วก็อย่างต้นนี้นะคะ หัวนี้ก็จะเป็นหัวเล็กๆนะคะ ที่กราฟติดนะคะ ก็คือเขามีขนปุยๆออกมาแบบนี้ ก็คือเขาแปลว่าเขาติดแล้วนะคะ แล้วก็เมื่อเวลาผ่านไปนะคะ เขาก็จะเริ่มโตขึ้นเห็นไหมคะ โตขึ้นแบบนี้นะคะ นี่ก็จะกราฟมา จำไม่ได้ว่ากี่เดือนแล้วนะคะ แต่ว่าน่าจะไม่เกิน 2 เดือนนะคะ ไม่น่าเกิน 2 เดือนนะคะ 2-3 เดือนนั่นแหละ ประมาณนั้นนะคะ หัวนี้กับหัวข้างบนนี้นะคะ เป็นไม้กราฟชุดเดียวกันนะคะ เดี๋ยวมุมเศษให้ดูนะ ที่จริงไม่คลุมถุงแล้วก็ได้นะ สำหรับ ไม้หัวขนาดใหญ่ประมาณนี้เราไม่ต้องคลุมแล้วก็ได้นะคะ เอาออกก็ได้นะคะ หัวเมื่อกี้กับหัวนี้นะคะ เป็นไม้ชุดเดียวกัน แล้วก็กราฟวันเดียวกันนะคะ แต่ว่าเขา โตไม่พร้อมกัน มุมเกษตรก็ไม่รู้ว่าสาเหตุเป็นเพราะอะไรนะคะ บางทีก็คือเขาก็ คือติดพร้อมกัน แต่ว่าเขาโตไม่เท่ากันนะคะ ตรงนี้ก็ไม่แน่ใจว่าเกิดจากอะไรนะคะ แล้วก็เมื่อ หัวไม้ของเราโตได้ในระดับหนึ่งประมาณนี้นะคะ ประมาณ นิ้วมือนะคะ เราก็สามารถที่จะตัด ตัดเขาในกรณีที่เขามีหลายๆกิ่งนะคะ หรือว่าเรากราฟในแปลงนะคะ เราก็สามารถที่จะตัดเขาเพื่อที่จะชำนะคะ ให้เขาเป็นรากของตัวเองได้นะคะ หรือในกรณีที่ เราปักลง เขาเรียกว่า เราปักชำค่ะ กิ่งของเปเรสเกียรวมๆกันนะคะ เมื่อหัวไม้เขาติดดีแล้วเราสามารถที่จะย้ายเขานะคะ ไปลงแปลงได้นะคะ แดดร้อยฝนร้อยได้แล้วนะคะ เมื่อหัวไม้ประมาณนี้นะคะ หรือว่าถ้าเราไม่อยากที่จะให้เขาอยู่บนตอเปเรสเกียนะคะ เราสามารถที่จะตัดเขานะคะ ย้ายตอนะคะ ย้ายตอไปตออื่นได้นะคะ อย่างต้นหัวนี้เนี่ยเป็น เขาเรียกว่า เป็นหัวไม้ที่มุมเกษตรนะคะ เป็นชุดเมล็ดที่เป็นชุดพิเศษนะคะ ที่มุมเกษตรอยากจะเห็นดอกไวๆนะคะ เมื่อมุมเกษตรขึ้นตอกราฟได้แล้วได้จนเขาหัวประมาณนี้นะคะ มุมเกษตรจะย้ายเขาไปกราฟต่อบนตอสามเหลี่ยมนะคะ เพราะว่าตอเปเรสเกียเนี่ยเขาจะส่งดีตอนหัวไม้ยังเล็กๆนะคะ แต่พอสักพักหนึ่งนะคะ เขาก็จะโตธรรมดาเหมือนกับไม้รากนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากจะให้เขาโตไวกว่านี้นะคะ เร่งให้เขาออกดอกไวๆนะคะ เราก็สามารถที่จะย้ายเขาไป กราฟบนตออื่นต่อนะคะ อย่างหัวนี้มุมเกษตรก็เตรียมที่จะเอาไปกราฟต่อสามเหลี่ยมแล้วนะคะ อีกสักพักหนึ่งมุมเกษตรก็จะทำคลิปใหม่ขึ้นมานะคะ เกี่ยวกับวิธีการย้ายตอนะคะ จากตอเปเรสเกียไปตอสามเหลี่ยมนะคะ เพื่อนๆก็กดติดตามไว้นะ เดี๋ยวมุมเกษตรจะทำคลิปอีกคลิปหนึ่งนะคะ ทีนี้ เดี๋ยวมุมเกษตรจะพาไปดูตัวอย่างนะคะ ไม้ที่เรากราฟบนตอ เปเรสเกียนะคะ และนี่นะคะก็จะเป็น หัวไม้นะคะ ที่มุมเกษตรปล่อยเขาไว้ บนตอเปเรสเกียนะคะ ถามว่าเขาสามารถรับน้ำหนักหัวไม้ได้ไหม เขาสามารถรับได้นะ เพียงแต่ว่าถ้าเกิดว่าหัวไม้ใหญ่เกินไปเนี่ย เราควรที่จะเอาไม้มาค้ำเขานะคะไว้นะคะ เพราะว่าหัวใหญ่เกินไปอาจจะทำให้เขาเอ็นเอียงได้นะคะ อย่างตอนนี้นะคะ เขาสามารถที่จะ เขาเรียกว่าอายุของตอเนี่ยยืนนะคะ เพียงแต่ว่าเขามีขนาดที่เล็กนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากให้เขาโตมากๆ เราก็ควรที่จะหาไม้ไผ่หรือว่าไม้อะไรมาประคองเขาไว้นะคะ ที่จริงเนี่ยตอเปเรสเกียเป็นอีกตอหนึ่งที่อายุยืนมากๆนะคะ เราไม่จำเป็นต้อง ตัดลงตอเลยนะคะ หรือในกรณีที่เราต้องการที่จะให้เขาสวยๆนะคะ ไม่ต้องการให้เขาคอยาวๆแบบนี้นะคะ เราสามารถที่จะตัดสั้นๆนะคะ ตัดสั้นๆตรงนี้แล้วก็เอาไปปักลงดินนะคะ เป็นไม้กระถางนะคะ รากต่อ เขาเรียกว่า ไม้ตัดลงนะคะ แต่ว่าเป็นรากของเปอเรสเกียนะคะ หรือว่าอาจจะเขาเรียกว่าไม้กระถางนะคะ แต่ว่าเป็นไม่ใช่ไม้รากตัวเอง เป็นไม้รากต่อเปอเรสเกียนะคะ ก็สามารถทำได้นะคะ ตอเปอเรสเกียเนี่ยเป็นมีข้อดีอย่างหนึ่งก็คือเวลาที่เราจะตัดเขาลงนะคะ เราไม่จำเป็นต้อง ไปเหลาแกนตออะไรนะคะ ให้มีแผลนะคะ ก็คืออย่างพวกตอแก้วมังกรหรือตอสามเหลี่ยมนะคะ เมื่อเราจะตัดลงเนี่ยเราก็ต้องเหลาแกนตอนะคะ หรือว่าไม่อย่างนั้นก็คือเราก็ต้องคว้านเนื้อตอออกอะไรประมาณนี้เนาะ แต่เปอเรสเกียนี่คือเราสามารถที่จะตัดเลยนะคะ ตัดตรงนี้ปุ๊บ ตัดปุ๊บให้เขาสั้นๆ แล้วก็เราเอาไปปักลงดินได้เลยเนาะ เขาหัวไม้ของเราก็จะพูดถึงว่ามีแผลไหมก็จะไม่มี แล้วก็ลดความเสี่ยงในการติดเชื้อโรคเชื้อราได้ในระดับหนึ่งนะคะ เป็นอีกวิธีหนึ่งนะคะที่เหมาะสำหรับเพื่อนๆนะคะที่เป็นสายเพาะเมล็ดนะคะ แล้วก็อยากเป็นสายบลีดเขาเรียกว่าสายบลีดนะคะที่จะแบบสายบลีดนะคะที่จะแบบ ต้องการที่จะ เห็นดอกของไม้ตัวนั้นไวๆนะคะ เราก็ใช้วิธีการกราฟนะคะ กราฟเมล็ดบนตอเปเรสเกีย แล้วก็เมื่อเขาโตขึ้นเราถึงจะย้ายขึ้นไปตออื่นได้นะคะ เป็นอีกวิธีหนึ่งที่ช่วยย่นระยะเวลาได้ดีเลยทีเดียวนะคะ แต่จากประสบการณ์นะคะ ถึงแม้ว่าเราจะไม่รอให้ ถึงแม้เราจะไม่ย้ายตอนะคะสำหรับตอเปเรสเกียก็คือประมาณปีกว่าเขาก็ให้ดอกแล้วนะคะ เพราะว่าปกติแล้วถ้าเลี้ยงเป็นไม้รากตัวเองเนี่ยเขาจะให้ดอกเมื่ออายุ 2-3 ปีนะคะ แต่ว่าสำหรับตอเปเรสเกียนะคะ อายุแค่ปีกว่านะคะ ปีกว่าเขาก็สามารถที่จะให้ดอกได้แล้วนะคะ ยังไงก็ไวกว่าการเลี้ยง เมล็ด เขาเรียกว่า ไวกว่าการเลี้ยงเมล็ดนะคะ ให้เป็นไม้รากตัวเองอยู่ดีนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนๆไม่มีตอก็สามารถใช้ตอเปเรสเกียช่วยในการย่นระยะเวลาในการเห็นดอกของเพื่อนๆได้นะคะ แล้วก็ ตอเปเรสเกียเนี่ยเป็นตอที่ขยายง่ายปลูกง่ายนะคะ ดูแลง่ายไม่ต้องอะไรมากมายนะคะ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆควรที่จะมีไว้ติดบ้านนะคะตอนนี้ แล้วก็เพื่อนๆมีเทคนิคดีๆเกี่ยวกับวิธีการเลี้ยงไม้ด้วยตอเปเรสเกีย การกราฟตอเปเรสเกียนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์แบ่งปันกันได้นะคะ แบ่งปันประสบการณ์กันนะคะ มุมเกษตรเองก็ทดลองผิดลองถูกนะคะ บางอย่างที่พูดผิดพลาดไปหรือว่า พูดไม่ถูกต้องเพื่อนๆก็สามารถคอมเมนต์บอกมุมเกษตรได้นะคะ เทคนิคดีๆก็แบ่งปันกันได้นะคะ ยังไงก็จบแค่นี้ก่อนเนาะสำหรับคลิปวิธีการกราฟตอเปเรสเกียนะคะ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ เพื่อที่จะติดตามคลิปใหม่ๆของมุมเกษตรในโอกาสต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ